โอ้โห เอาละครับคุณผู้ชมครับ เรียกว่าเป็นลูกสาวแห่งชาติอเมริกา ล่าสุดเกาหลีถึงกับออกมาช็อกหลังจากที่มีการเปิดรายได้มูลค่าของพรพรรณเกิดปราดนะครับ ปรากฏว่าอาจจะเป็นผู้เล่นมูลค่าสูงสุด เพราะว่าลีกของอเมริกาครับยอมจ่ายเทียบกับซุปตาเลย รวมไปถึงอีกเรื่องหนึ่งครับ ต้องบอกว่าซาบซึ้งเหลือเกินเมื่ออาเบอร์ครอมบีคู่หูตูป่วนคู่หูตูชักกาดความจริงปรากฏแล้วครับ ยอมลดเงินเดือนเพื่อเล่นคู่กับพรพรรณและก็ยังมีสื่อของเกาหลีที่ออกมาพูดถึงชมพู่ของเราเยอะมากๆนะครับ ทั้งอิจฉาทั้งบอกว่าตอนนี้หาใครมาแทนพรพรรณไม่ได้อีกแล้ว ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับพรพรรณเกิดปราดที่จะหาใครโดดเด่นกว่านี้ในลีกอเมริกาไม่ได้แล้วชั่วโมงนี้ เพราะว่าฟอร์มดีฟอร์มเด่นเหลือเกิน โดยเฉพาะล่าสุดครับมีการพูดถึงรายได้ของพรพรรณเนี่ยกับการเล่นในลีกของสหรัฐอเมริกา จริงๆแล้วได้เท่าไหร่กันแน่ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็พูดไปประมาณนึงครับ แต่ว่าในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับรายได้ของบอลพันธ์ที่ต้องบอกเลยว่าอาจจะแตะถึง8-10 ล้านเลย ถ้าเกิดว่าโชว์ฟอร์มดีแบบนี้จนจบฤดูกาล เพราะว่าอย่างที่ทราบกันครับ ฟอร์มการเล่นของบอลพันตอนนี้เนี่ยหาใครจะมาหยุดยั้งเนี่ยแทบจะไม่ได้เลย รวมถึงออร์แลนโดวาคิรีด้วย ที่พวกเขามีโอกาสจะชนะเป็น 9 เกมติดต่อกัน แล้วเกมที่จะเจอกับโคลัมบัสฟิวรี่เกมต่อไปเนี่ยล่าสุดออร์แลนโดวาคิรีเองครับก็มีการโปรโมทอย่างยิ่งใหญ่พร้อมกับบอกแฟนๆว่ามาร่วมเฉลิมฉลองในวันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคม ซึ่งพวกเขาจะเจอกับโคลัมบัสฟิวรี่ซึ่งถือว่าเป็นแมตช์ที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ เพราะจะมีการถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศ โดยเรตติ้งล่าสุดของลีกอเมริกาอย่างโปรวอลเลย์บอลเนี่ยพุ่งกระฉูดมากๆนะครับ หยุดไม่ได้นะ เพราะในแมตช์การแข่งขันออลสตาร์ที่ผ่านมาครับ มีการประกาศเรตติ้งออกมาทั่วประเทศอเมริกา ปรากฏว่าการแข่งขันที่บอลพันอยู่ในสนามนั้นมีเรตติ้งมากกว่าบาสเกตบอล ซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ มีกีฬาไม่กี่ชนิดนะ ที่จะไปแซงบาสเกตบอลของอเมริกา เพราะว่าอเมริกาเนี่ยกีฬาส่วนใหญ่ของเขาไม่ใช่ฟุตบอล ไม่ใช่วอลเลย์บอลกีฬาหลัก แต่ว่าเป็นการแข่งขันบาสเกตบอลที่เปรียบเสมือนหัวใจหลักหัวใจสำคัญนะครับ แต่พอมีการแข่งขันวอลเลย์บอลออลสตาร์ปั๊บเนี่ย โอ้โห เรตติ้งแซงทันทีครับ แซงทั้งบาสเกตบอล แซงทั้งฟุตบอลของอเมริกา ฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ ซึ่งก็เป็นเหตุผลนี้แหละครับ ที่ทำให้ผมเองก็คาดการณ์นะ ว่ารายได้ของบอลพันหลังจากจบฤดูกาลอาจจะมีแตะถึง 10 ล้านบาท โดยเรทค่าตัวเพียวๆของ PFV อเมริกาเนี่ยให้ค่าตัวนักกีฬาต่างชาติ ถือว่าสมเหตุสมผลมากๆ โดยเรทสูงสุดที่ให้นักกีฬาเนี่ยก็ 175,000 เหรียญสำหรับโควต้าต่างชาตินะครับซึ่งหมายความว่าพรพันธ์เองได้เพิ่มมากกว่าตอนที่อยู่เกาหลีไป 75,000 เหรียญเพราะว่าอยู่เกาหลีเนี่ยได้ค่าตัวเพียงแค่ 100,000 เหรียญเท่านั้นพอย้ายมาลีกอเมริกาปั๊บเนี่ยซึ่งเขามีเรทค่าตัวเดียวนะคือ 175,000 เหรียญครับก็ประมาณ 5,943,000 บาทณปัจจุบันแต่มันอยู่ที่เรทสูงสุดตอนนั้นแต่ว่าตีตัวเลขกลมๆออกมาเนี่ยพรพันธ์น่าจะได้ประมาณ6ล้านเฉพาะค่าตัวนะครับค่าย้ายทีมมาเนี่ยพรพันธ์ได้อยู่แล้วถ้าเกิดเฉลี่ยออกมาเป็นเดือนก็เดือนละประมาณเกือบ 600,000 บาทเลยซึ่งถามว่ารายได้ขนาดนี้มันมากกว่าไหมคือผมคิดว่าเป็นที่น่าพอใจนะโดยเฉพาะการเล่นในลีกของอเมริกาเนี่ยเป็นลีกที่มีมาตรฐานครับอย่างการที่จะไปแข่งขันแมตช์ออลสตาร์ของบอลพันธ์ครอมบีแคสบาวหรือว่าแอนเน่แอนโดราเนี่ยก็ได้ขึ้นเครื่องบินเจ็ตไปแข่งขันเลยถึงขนาดนั้นนะครับว่ากันว่าน่าจะเป็นลีกมืออาชีพที่สุดและการเล่นลีกอเมริกาเนี่ยข้อดีมันเยอะครับคือไม่ได้เล่นติดต่อกันเหมือนกับลีกเกาหลีลีกเกาหลีเนี่ยเล่นแล้วเล่นอีกเล่นเจอกัน3แมตช์4แมตช์ส่วนลีกอเมริกาครับเล่นแล้วพักประมาณเกือบ1สัปดาห์ก็เลยทำให้ผู้เล่นเนี่ย fresh กันมากขึ้นแล้วก็โชว์ฟอร์มกันออกมาได้ดีซึ่งการจ่ายเงินของโปรวอลเลย์บอลเนี่ยก็ไม่ได้มีเพียงแค่ 175,000 ดอลลาร์เท่านั้นนะครับก็ยังมีเงินโบนัสเงินผลประโยชน์เพิ่มเติมพิเศษอีกประมาณ 10,000 ดอลลาร์ต่อผู้เล่นที่ทำความโดดเด่นทำฟอร์มได้ดีซึ่งเงินโบนัสนี้เนี่ยพรพันธ์อาจจะได้รับนะครับเพราะว่าฟอร์มโดดเด่นมากเล่นร่วมกับออร์แลนโดวาคิรีพาออร์แลนโดวาคิรีเนี่ยชนะได้หลายต่อหลายแมตช์พรพันธ์ก็มีส่วนสำคัญและผมเองก็เชื่อว่านักกีฬาอาชีพเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ค่าตัวหรือว่าไม่ได้มีเพียงแค่โบนัสอย่างแน่นอนครับจะมีทั้งค่าฝึกซ้อมมีทั้งค่าผลงานในสโมสรอีกและนักกีฬาลงสนามแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะมีเงินพิเศษถ้าเกิดพาทีมชนะได้อยู่ที่สัญญาตรงนั้นนะแต่ว่าสัญญาของบอลพันธ์ตัวเลขไม่ได้มีการเปิดมาอย่างชัดเจนนะครับเขาก็ปิดเป็นความลับแต่ทางโปรวอลเลย์บอลเนี่ยเขาก็ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจ่ายเงินให้กับนักกีฬาทุกคนประมาณ 175,000 เหรียญซึ่งอย่างที่ผมบอกไปครับนักกีฬาอาชีพมีสิทธิประโยชน์พิเศษมากมายทั้งค่าเดินทางที่พักให้กับครอบครัวที่มาฤดูกาลละกี่ครั้งกี่วันก็ว่ากันไปครับและตัวนักกีฬาเองจะเดินทางกลับประเทศกลับมาพักผ่อนกี่วันกี่ครั้งอันนี้ก็ว่ากันไปอีกคือเรื่องพวกนี้เนี่ยมันอยู่ในสัญญาทั้งหมดของนักกีฬาอาชีพอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดนักกีฬาพอใจเอเย่นพอใจก็น่าจะลงตัวอย่างที่ผมบอกไปแหละครับรวมๆแล้วเนี่ยพรพันธ์น่าจะได้แตะ10ล้านบาทเลยนี่ยังไม่รวมการไปร่วมแข่งขันแมตช์ออลสตาร์ลีกอีกนะครับที่พาเรตติ้งของวอลเลย์บอลอาชีพอเมริกาเนี่ยพุ่งกระฉูดแบบนั้นซึ่งผมเชื่อว่ารายรับเนี่ยมันมีมหาศาลแน่นอนเพราะว่าประเทศอเมริกาก็ไม่ใช่ประเทศเล็กๆแล้วถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศแบบนี้สรุปแล้วครับค่าตอบแทนของลีกอเมริกาอย่างโปรวอลเลย์บอลที่จ่ายให้กับนักกีฬาต่างชาติโดยมีการจ่ายสูงสุด 175,000 ดอลลาร์นะครับพร้อมกับมีโบนัสประมาณ 10,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อ 1 ผู้เล่นถ้าคิดรวมๆเป็นเงินไทยก็ประมาณ 6,350,000 บาทต่อ 1 ผู้เล่นที่อาจจะได้รับในปีนั้นรวมถึงพรพันธ์ด้วยแต่ว่าถ้าเกิดนับรายรับเข้าจริงๆเนี่ยผมว่ามีเยอะกว่านั้นอย่างแน่นอนซึ่งเดี๋ยวยังไงก็รอชมผลงานกันต่อนะครับแมตช์ต่อไปจะเจอกับโคลัมบัสฟิวรี่โมเมนตัมของทีมออร์แลนโดยังดีอยู่อาจจะสามารถเอาชนะได้แต่ก็ต้องระวังนะครับในเรื่องของเกมการบล็อกเพราะว่าโคลัมบัสฟิวรี่มีการบล็อกที่ดีส่วนในลีกของเกาหลีครับผมมีอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแล้วที่มีการพูดถึงพรพันธ์นะและก็เป็นโค้ชคิมโฮซอนด้วยที่ออกมาสัมภาษณ์ผ่านสื่อเกาหลีหลังจากที่ IBK มีฟอร์มที่ย่ำแย่ในฤดูกาลนี้ครับช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยเหมือนจะดีนะขยับขึ้นไปเป็น top 4 บ้างขยับขึ้นไปเป็น top 3 บ้างแต่พอเล่นไปเล่นมาครับผลก็กลายเป็นว่าตกต่ำและก็แย่ลงเรื่อยๆโดยเฉพาะตำแหน่งตัวเซตเนี่ยที่ปัญหายังคาราคาซังอยู่มากหลังจากพรพันธ์ย้ายออกจาก IBK มารวมไปถึงอาเบอร์ครอมบีที่ย้ายออกไปด้วยซึ่งสื่อเกาหลีเนี่ยถึงกับมีการพาดหัวตัวใหญ่ครับเขาบอกว่าการลงทุน 3.3 พันล้านบอลในการคัดเลือกเซตเตอร์ต่างชาติมันก็เลยทำให้ทีม IBK ครับล้มละลายในสภาพของการแข่งขันโดยในเนื้อหาข่าวนี้ครับเขาบอกว่าการลงทุนไม่ได้ผลอะไรเลยแม้แต่การเลือกผู้เล่นเซตเตอร์ที่กล้าหาญก็จบลงด้วยความล้มเหลวนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับทีมวอลเลย์บอลหญิงอาชีพอย่าง IBK โดยคนที่เปิดใจครับก็เป็นใครไปไม่ได้นะเป็นพ่อใหญ่คิมครับโค้ชคิมโฮซอนก็ได้มีการออกมาสัมภาษณ์ผ่านสื่อเกาหลีครับเขาบอกว่าการเลือกผู้เล่นต่างชาติเนี่ยที่ทำหน้าที่เป็นตัวเซตเริ่มต้นไม่ได้ส่งผลใดๆต่อทีมมากมายเช่นกันกับโค้ชคิมโฮซอนที่เคยเป็นผู้เล่นในตำแหน่งเซตเตอร์ได้ประเมินความสามารถของผู้เล่นเซตในประเทศอย่างเป็นกลางและก็ได้คัดเลือกเทียนชินตงจากจีนมากับโควต้าเอเชียโดยโค้ชคิมโฮซอนครับคิดว่าการเซตเป็นจุดอ่อนที่เกิดจากการขาดการสื่อสารสามารถชดเชยได้จากผู้เล่นตัวเซตที่มีทักษะอันยอดเยี่ยมแต่ว่าชินตงครับคนนี้เนี่ยก็แสดงผลงานได้ไม่ดีนักตามที่โค้ชคิมโฮซอนคาดหวังและก็ต้องออกจากทีมเนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บกระดูกข้อเท้าพลิกในเกมที่เจอกับฮุนไดของวิภาวีอันนี้เป็นสื่อเกาหลีนะครับและก็ยังบอกต่อพูดถึงพรพันธ์นะเขาบอกว่าทีม IBK เนี่ยยังเคยใช้ผู้เล่นต่างชาติอย่างพรพันธ์เกิดปราดเป็นตัวเซตหลักในฤดูกาลที่แล้วแม้ว่าพรพันธ์จะมีทักษะส่วนตัวที่ยอดเยี่ยมแต่ว่าการทำงานกับตัวเซตของไทยไปไม่ถึงระดับที่คาดหวังตลอดทั้งฤดูกาลในขณะเดียวกันครับตัวเซตในประเทศที่เวลาลงเล่นเนี่ยก็ไม่สามารถพัฒนาได้อย่างเหมาะสมอย่างคิมฮาคยองผู้เล่นที่เข้ามาเป็นตัวเซตในฤดูกาลนี้ก็มีข้อจำกัดเกี่ยวกับทักษะของเธอและโค้ชคิมโฮซอนครับก็ยังยืนกรานนะจะใช้ตัวเซตชาวต่างชาติในการพัฒนาระบบทีมเนี่ยครับอันนี้เป็นสื่อของเกาหลีเองครับที่ออกมาร่ายยาวเกี่ยวกับการคว้าตัวโควต้าเอเชียนะครับตั้งแต่พรวรรณย้ายออกไป ก็ยังไม่ได้มีตัวเซตที่ถูกอกถูกใจของโค้ชคิมเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเซตอย่างเทียนซินตงจากจีนเนี่ยที่พ่อใหญ่คิมเลือกมากับมือแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวังนะครับส่วนเรื่องราวของพรพรรณเกาหลีก็ชื่นชมนะว่ามีทักษะส่วนตัวเนี่ยยอดเยี่ยมแต่ว่าการเล่นร่วมกันกับเพื่อนร่วมทีมเกาหลีอันนี้ผมก็พูดไปแล้วครับว่าโค้ชคิมเองบอกว่าพรพรรณเซตเร็วเกินไปผู้เล่นของเกาหลีนั้นตามไม่ทันเนี่ยแหละครับเขาถึงบอกว่าถ้าเกิดจะไปเล่นลีกต่างประเทศเนี่ยต้องเลือกทีมในการเล่นต้องเลือกแล้วก็ต้องดูว่าสไตล์การเล่นของทีมนั้นเหมาะกับการเล่นของเราหรือเปล่าอย่างพรพรรณเนี่ยไปเล่นกับ IBK ถามว่าเซตได้ไหมก็เซตได้เซตได้กับอเบอร์ครอมบีเนี่ยตีไป800กว่าแต้มในการเล่นลีกเกาหลีซึ่งตีขนาดนี้นะโค้ชคิมเองก็ยังไม่พอใจครับเนื่องจากสภาพทีมตามไม่ทันมีเพียงอเบอร์ครอมบีที่ตามทันก็เลยทำให้อเบอร์ครอมบีเนี่ยย้ายจากลีกเกาหลีตามบอลพันมาด้วยและก็เหมือนจะมีการดิวไปทั้งคู่นะครับซึ่งอาเบอร์ครอมบีต้องลดเงินเดือนลดเพดานของตัวเองจาก 250,000 เหรียญเนี่ยเหลือ 175,000 เหรียญถือว่าลดลงเกือบ1ล้านบาทเพื่อที่จะได้เล่นคู่กับพรพันธ์นี่แหละครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทาง IBK แล้วก็ทางสื่อเกาหลีหัวร้อนหน่อยๆนะพอพรพันธ์กับอเบอร์ครอมบีไปเล่นร่วมกันแล้วกลับกลายเป็นว่าเล่นดีเอาชนะอย่างต่อเนื่องกับลีกของสหรัฐอเมริกาส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งของลีกเกาหลีครับเกมล่าสุดที่เพิ่งแข่งขันจบไปก็เป็นต้นสังกัดของธนัชชาอย่างไฮพาร์ทที่เบียดเอาชนะเปเปอร์ไป3-2นะครับโดยเกมนี้เนี่ยสุดมันมากๆนะครับผัดกันรุกผัดกันรับแต่ว่าสุดท้ายกลายเป็นฝั่งของไฮพาร์ทที่เอาชนะได้หลังจบเกมครับแฟนๆของเกาหลีแฟนของไฮพาร์ทเนี่ยก็โหวตให้ธนัชชาเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมอันดับ2นะครับมีการโหวต154 ครั้งได้มา 26% อันดับ1เนี่ยเป็นคังโซวีส่วนการทำแต้มเองครับเกมนี้ธนัชชาก็ทำแต้มไปทั้งหมด23คะแนนเป็นรองนิโคลว่าเพียงแค่4คะแนนเท่านั้นและทางโคววิลีเกาหลีเองครับก็ยังได้ออกมาประกาศผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ซึ่งธนัชชาเนี่ยติดในรายชื่อนั้นด้วยนะครับในตำแหน่งตัวตีหัวเสาเรียกว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากนะครับไปเล่นลีกโรมาเนียหันเหมาเล่นลีกเกาหลีแล้วก็ทำงานดีอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เกมแรกและล่าสุดเนี่ยติดทีมยอดเยี่ยมนะครับร่วมกับผู้เล่นของเวียดนามด้วยนะตำแหน่ง middle block กับทีม GS Caltex โดยผู้เล่นทั้งหมดเนี่ยก็มีซิวามีซูซอยอนมีชวาจองมินมีคิมดาอึนนะครับไฮพาร์ทเนี่ยก็ติดมา2คน middle block เนี่ยก็ติดมา2คนจาก GS Caltex แล้วก็ IBK ส่วนหัวเสาก็ติดมา2คนนะครับและในตารางคะแนนตอนนี้โอกาสที่จะเป็น Pink Spider คว้าแชมป์ในรอบปกติมีสูงมากเพราะว่าแต้มเนี่ยนำไป 17 คะแนนนะครับนำอันดับ 2 อย่างเรสปาร์คนำฮุนไดเยอะเยอะจริงๆครับฮุนไดเองตั้งแต่ขาดวิภาวีไปก็ฟอร์ม drop ส่วนฝั่งของไฮพาร์ทครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับล่าสุดแซง IBK ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 4 ของตารางและก็ยังมีลุ้นการแข่งขันเพลย์ออฟด้วยซึ่งเดี๋ยวยังไงรอชมรอติดตามกันได้นะครับในการแข่งขันเกมต่อไปส่วนคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลลีกเกาหลีวอลเลย์บอลลีกอเมริการวมถึงบอลพันแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย